เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นสถานการณ์ของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่น่าจับตามองมากๆครับโดยเฉพาะกรณีของนุกนิกณัฐณิชาใจแสนครับที่ล่าสุดแยกทางกับสโมสรในลีกญี่ปุ่นอย่าง พี เอฟ ยู Blue Cash นะครับเล่นเอาเกาหลีหูผึ่งกันเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นมาอัปเดตกันนะครับพร้อมสถานการณ์เดือดดราม่านะครับในวงการวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ครับเจ๊คิมทนไม่ไหวครับด่ายับฝ่ายจัดการแข่งขันกรณีเพื่อนของพรพรรณเกิดปราชญ์อย่างพโยซึงจูไร้ทีมเกิดอะไรขึ้นมาศึกษาเรื่องนี้กันอย่างละเอียดนะครับพร้อมตามโปรแกรมสาวไทยนะครับช่วงเช้าวันที่ยี่สิบหกพรพรรณเกิดปราชญ์กับออร์แลนโดวาลคิรีและก็ซาร่านุสราต้อมคำกับคอร์มัสฟิวรี่มีโปรแกรมเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ขอเรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวใหญ่ประจำวันนี้ไปในทันทีครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะผมกำลังพูดถึงในส่วนของนุกนิกณัฐณิชาใจแสนครับผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ทีมชาติไทยของเราที่เพิ่งจะไปโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลออลสตาร์ไทยเกาหลีที่ประเทศเกาหลีใต้จนกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะโอกาสในการที่เจ้าตัวเองเนี่ยจะได้ไปเล่นในโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับเพราะว่านุกนิกเนี่ยนะครับมีความตั้งใจอย่างแท้จริงนะครับเธอเนี่ยทั้งเดินทางไปร่วมทายเอาท์นะครับแล้วก็มีการยื่นใบสมัครในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับแล้วเธอเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางฝั่งเกาหลีมีข่าวยืนยันว่าตัวของนุกนิกเนี่ยมีชื่อติดสำรองนะครับในโควต้าเอเชียของการแข่งขันโคโววีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสอดคล้องกับข่าวในวันนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าต้นสังกัดของณัฐณิชาใจแสนในประเทศญี่ปุ่นอย่าง พี เอฟ ยู Blue Cash นะครับได้มีความเคลื่อนไหวนะครับประกาศแยกทางกับนุกนิกหลังจากที่ร่วมงานมาหนึ่งฤดูกาลเต็มๆนะครับในศึก เอส วี League ของประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยนุกนิกเนี่ย ก่อนไปเล่น พี เอฟ ยู Blue Cash ก็ย้ายจาก Diamond Food นะครับแล้วก็ไปร่วมเล่นกับรุ่นพี่อย่างแนนทัดดาวนึกแจ้งในตำแหน่ง Middle Block นะครับ ซึ่งทางนุกนิกเองเนี่ยนะครับก็มีการฝากข้อความถึงแฟนๆนะครับถึงแฟนของ พี เอฟ ยู Blue Cash นะครับว่าขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้เป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้เติบโตและมีประสบการณ์ที่มีค่ามากมายการได้ร่วมงานกับทีม พี เอฟ ยู คือความทรงจำที่ฉันจะไม่มีวันลืมนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เป็นแรงสนับสนุนให้กับเธอด้วยนะครับกรณีนี้น่าสนใจเพราะว่า พอ PFU Blue Cat อัปเดตความเคลื่อนไหวเนี่ยหนึ่งสิ่งที่มันชัดเจนมากๆก็คือในส่วนของแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับที่ เป็นรุ่นพี่ของนุกนิกเนี่ยแหละนะครับก็ไม่ได้มีข่าวการแยกทางนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแนนเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่ทางลีกญี่ปุ่นชื่นชอบอยู่แล้ว Middle Block นะครับแล้วก็แล้วเจ้าตัวเองก็สามารถทำผลงานนะครับติด top five นะในตำแหน่ง Middle Block ฤดูกาลล่าสุดด้วยนะครับแนนน่าจะอยู่กับ PFU Blue Cat ต่อแต่อนาคตของนุกนิกเนี่ยต้องมาติดตามนะครับว่าจากนี้จะเป็นอย่างไรซึ่งผมเชื่อนะตัวของนุกนิกเนี่ย กับทีมชาตินะครับยังไงปีนี้เป็นตัวสำคัญแน่นอนนะครับในการประสานงานกับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับหลายรายการมากทั้งเนชั่นลีกชิงแชมป์โลกซีวีลีกหรือแม้กระทั่งซีเกมด้วยอันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็กลายเป็นข่าวที่ทางฝั่งเกาหลีก็หูผึ่งเลยเกี่ยวกับเคสนี้นะครับขณะเดียวกันนะครับนอกจากประเด็นเรื่องของนุกนิกแล้วเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นที่ผมพูดได้เลยว่าโคตรเดือดจริงๆเดือด มากๆครับก็คือเคสของเพื่อนสนิทพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับผมกำลังพูดถึงพโยซึงจูเมื่อวานนี้เล่าไปแล้วนะครับว่าตัวเธอเนี่ยไม่มีสังกัดนะ เออเหลือเชื่อมากเพราะว่า มัน deadline เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับตามกฎของการแข่งขันโคโววีลีกเนี่ย นักกีฬาที่จะเล่นเนี่ยนะครับจะต้องหาสังกัดแล้วก็จบดิวปิดดิวให้ได้นะครับก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนแต่พโยซึงจูเนี่ยนะครับไม่สามารถตกลงสัญญากับต้นสังกัดเดิมได้แล้วก็ยังไม่สามารถหาทีมใหม่ได้เท่ากับว่าเธอเนี่ยจะไม่มีทีมเล่นเลยหนึ่งปีเต็มๆเกี่ยวกับเคสนี้ซึ่งเป็นข่าวที่หูข่าวใหญ่ของประเทศเกาหลีเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจพโยซึงจูเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาที่ก็ทำผลงานได้ดีพาทีมเรสปาร์คนะครับเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับรอบ final นะแต่ว่าเธอกลับไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่งานนี้เนี่ยหนึ่งคนที่มีความเคลื่อนไหวจัดเลยนะครับผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะคือก็คือเจ้าแม่ของวงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้คนปัจจุบันผมกำลังพูดถึงเจ๊คิมครับคิมยอนคยองนะครับราชินีวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเคสของพโยซึงจูเลย ซึ่งเธอบอกอย่างชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆที่ต้องมาเห็นพโยซึงจูเนี่ยนะครับต้องเลิกเล่นเร็วกว่ากำหนด ส่วนหนึ่งเจ๊คิมอธิบายชัดนะครับว่าสภาพแวดล้อมของลีกเกาหลีใต้เนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้ผู้เล่นนะครับที่มีความสามารถที่ดีเนี่ย ได้เล่นง่ายๆนะครับทั้งเรื่องของการคุยสัญญาเมื่อไม่เมื่อคุยไม่จบก็เท่ากับว่าไม่มีทีมเลยไม่สามารถเล่นลีกเกาหลีได้เลยนะครับซึ่งทางเจ๊คิมก็โหเรียกว่าเดือดจัดเจ๊คิมเนี่ยพูดถึงขั้นบอกว่าถ้าเกิดว่ากฎกติกาหรือสภาพแวดล้อมของโคโววิลิกดีกว่านี้ จริงๆเธอก็น่าจะได้เล่นต่อนะก็คล้ายๆเคสเดียวกันแต่ว่าเจ๊คิมอายุเยอะกว่าเนาะแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของค่าจ้างตัวเธอเองแล้วก็สัญญาที่อาจจะคุยกันไม่จบคุยกันไม่ลงนะครับสุดท้ายเจ๊คิมก็เลิกไปแล้วแต่มันก็ถึงกาลเวลาเนาะแต่สำหรับพโยซึงจูเนี่ยอายุแค่สามสิบสามปีแต่กลับต้องมาเจอสถานการณ์นี้นะครับทั้งที่เธอเล่นลีกอาชีพของเกาหลีใต้มาสิบห้าปีเต็มๆนะครับหลายคอมเมนต์นะครับก็ทั้งฝั่งไทยของเรานะเพราะว่าพโยซึงจูนี่ก็ คุ้นเคยกับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลไทยก็บอกว่าเออพโยซึงจูไปเล่นอเมริกากับพรพันธ์ไหมหรือไปเล่นลีกต่างประเทศไหมคือบอกแบบนี้เคสของพโยซึงจูอ่ะผมว่าตัวเธอเองอยากเล่นเกาหลีนะครับเพราะว่าเธอก็มีครอบครัวอะไรทำนองนี้นะครับคงจะไม่ได้อยากออกมาเล่นต่างประเทศแต่อย่างใดเพราะว่าในลีกเกาหลีนี่ก็จ้างกันแรงจ้างกันแพงอยู่แล้วนะครับอยู่ได้สบายแต่พอเกิดเคสนี้มาก็กลายเป็นเรื่องราวสุดดราม่าไปในทันทีก็มีทั้งด้านบวกและก็ด้านลบนะสำหรับวงการลีกเกาหลีใต้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคือมันดุเดือดมันเร้าใจมัน fighter ดีนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเคสนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะปิดท้ายประเด็นนะครับของสองสาวไทยเราในลีก พี วี เอฟ สหรัฐอเมริกานะครับพรพรรณเกิดปราชญ์และก็ ซาร่า นุศราต้อมคำนะครับ comeback กลับมาแล้วหูถือว่าหายไปนานพอสมควรนะ คือโปรแกรมนะครับต้องบอกว่าโปรแกรมล่าสุดเนี่ย ทั้งพรพรรณนะครับแล้วก็ซาร่าเนี่ยดวลกันก็คือ สิบเก้า เมษายนนะครับ วันนั้นเนี่ยเป็นพรพรรณที่เอาชนะโคลัมบัสฟิวรี่แล้วก็การันตีไปเล่นรอบเพย์ออฟนะครับหรือรอบชิงชนะเลิศที่เวกัสแล้วนะครับแล้วก็พักมาแบบเต็มๆหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับ ที่สองสาวไทยจะกลับมานะครับ confirm โปรแกรมก่อนนะครับโปรแกรมจะแข่งขันในวันที่ยี่สิบหกช่วงเช้าเลยนะครับคู่แรกหกโมง ก็คือออร์แลนโดวาลคิรีครับทีมที่มีพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ย จะบุกไปเยือนอินดี้อิกไนท์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแปดโมงเช้านะครับโคลัมบัสฟิวรี่อันนี้งานหนักหน่อย หนักจริงนะครับบุกไปเยือนจ่าฝูงอย่างโอมาฮ่าซูเปอร์โนวาแปดโมงเช้านะครับสองคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง วี บี ที วี นะครับคู่ของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ย ผมเช็คมาแล้วไม่มีทาง YouTube นะต้องดูผ่าน วี บี ที วี นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่คู่ของซาร่านุศราต้อมคำเนี่ยนะครับศึกจ่าฝูงเนี่ยถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube นะครับอันนี้ได้ดูแปดโมงเช้าถ่ายทอดสดผ่าน YouTube นะ ก็เล่าแบบนี้น่าสนใจช่วงโค้งสุดท้ายของลีก พี วี เอฟ ซึ่งน่าจะเป็นลีกสุดท้ายนะที่ จบฤดูกาลนะครับแล้วก็พรพรรณเนี่ยน่าจะเข้าแคมป์คนสุดท้ายนะครับของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ประเทศไทยนะครับ ทีมพรพรรณเนี่ยไม่ได้กดดันอะไรแล้วตอนนี้เข้ารอบไปแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าจะจบอันดับสามหรือสองเท่านั้นแต่ผมคิดว่าประมาณนี้โอเคก็อาจจะไม่ได้แบบ เรียกว่า มุ่งมั่นสักเท่าไหร่ครับคือเก็บแรงไว้แข่งรอบชิงก็ได้นะครับขณะที่ทีมของซาร่าเนี่ยนะครับก็เป็นบทพิสูจน์แล้วกันว่าเจเจเนี่ยนะครับเจอกับทีมจ่าฝูงเนี่ย เมื่อวัดกันแล้วจะเป็นยังไงอันนี้ก็น่าสนใจแต่ที่อยากจะดูก็คือดูฟอร์มนักกีฬาทั้งสองคนโดยเฉพาะพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับตอนนี้หลายคนลุ้นมากว่า อย่าให้เจ็บอย่าให้มีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เด็ดขาดนะครับเพราะว่าอยากเห็นพรพรรณไปปีแรกในลีกของสหรัฐแล้วก็สร้างผลงานที่น่าประทับใจได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับอย่าลืมติดตามนะช่วงเช้าวันที่หกนะมาดูกันสำหรับสองสาวไทยของเรานะครับคุณผู้ชมครับมาปิดท้ายกันที่อัปเดตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ โดยนายสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคมได้มีการ อัปเดตความคืบหน้าของการที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จะใช้ สี่ จังหวัดแข่งขันไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนครราชสีมาเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตนะ ซึ่งทางด้านของนายสมพรครับกล่าวว่าการตรวจสนามเนี่ยทาง เอฟ ไอ วี บี รวมไปถึง Volleyballworld เนี่ยนะครับก็ได้ไปเช็คอย่างละเอียดนะครับสนามค่อนข้างจะไม่มีปัญหามากนะครับก็คือที่โคราชและกรุงเทพเพราะว่าจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติบ่อยด้วยกันทั้งสองที่แต่ที่ต้องเร่งปรับปรุงหน่อยก็จะเป็นที่เชียงใหม่กับภูเก็ตโดยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยทำสนามใหม่เพราะว่าเราใช้ศูนย์ประชุมนานาชาติมีแต่ห้องโล่งๆต้องไปทำสนามใหม่ทั้งหมดตั้งเสาตั้งอัฒจันทร์ความจุอยู่ที่ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ที่นั่งส่วนภูเก็ตเนี่ยจะเป็นอาคารยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยังไม่เคยจัดแข่งขันระดับนานาชาติก็ต้องไปปรับห้องพักนักกีฬาสนามซ้อมปรับพื้นที่และก็ติดแอร์เพิ่ม ทุกอย่างกำหนดแล้วเสร็จสิ้นภายในเดือนมิถุนายนเรื่องที่น่ากังวลก็คือการหางบประมาณเพิ่มเติมนอกเหนือจากส่วนที่ภาครัฐและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งประเทศไทยมอบมาให้ก็ต้องไปทำให้เสร็จและกันนะครับนี่คืออัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ